นี้เลยนะคะ COSLUXE Tap Powder Semi Foundation แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องคนนี้เนี่ยจะรอดหรือว่าจะเละนะคะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเรามากันแบบหน้าสดหน้าเปื่อยนะคะเนื่องจากเราจะมาแกะรีวิวกันนะคะแล้วก็ของที่จะมาแกะเล่นแกะลองในวันนี้จะเป็นแป้งแต่ว่าเขาเคลมมาแรงมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นแป้ง super powder แป้งฮีโร่นั่นเองที่รวมสามพลังนะคะก็คือติดแน่นทนนานคุมมันแล้วก็หน้าเนียนก็เลยอยากรู้ว่าดีจริงหรือว่าจกตานะแต่ว่าที่อยากมาแกะเนี่ยเนื่องจากแอมเป็นคนผิวแทนใช่ไหมแล้วบางทีเนี่ยเราไปทะเลผิวมันก็จะแทนขึ้นเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีแป้งอันไหนที่มีเฉดสีเยอะเราก็อยากจะมาลองทุกคนจะต้องรู้จักแบรนด์นี้จากที่เขียนคิ้วนะเพราะว่าเอามาเป็น favorite of the year แล้วก็เป็นแบรนด์แรกๆเลยนะคะที่เขียนคิ้วแบบ slim นะคะดังมากนั่นก็คือแบรนด์ COSLUXE นั่นเองนะคะซึ่งเขาเนี่ยออกเป็นแป้งมา COSLUXE Tap Powder Semi Foundation นะคะซึ่งเป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นนั่นเองแต่ว่าเขามีห้าเฉดสีค่ะทุกคนก็คือมีตั้งแต่ผิวขาวนะคะไปจนถึงผิวแทนเลยนะแล้วก็เป็นแป้งนะที่อนูละเอียดเล็กนะคะแล้วก็บางเบาระดับนาโนเลยนะก็คือไม่หนักหน้านะคะแต่ว่าติดทนนานถึงแปดชั่วโมงนะคะแล้วก็ไม่ต้องซับหน้าเลยทั้งวันเขาเขียนมาเลยตรงนี้นะคะว่า touch up all day นะคะก็คือช่วยแบบติดแน่นทนนานตลอดวันก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะซึ่งแป้งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นสารบำรุงมาด้วยนะก็คือจะเป็นคอลลาเจนเข้มข้นจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีเนี่ยที่เป็นคอลลาเจนล็อกนะก็คือให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ผิวสวยตลอดวันนะทุกคนอ่ะ แกะออกมานะคะก็จะเป็นลักษณะตลับนะคะสีขาวม่วงแบบนี้เลยว้าวทุกคนเป็นกระจกบานใหญ่แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือเป็นพัฟสีม่วง พัฟคือนุ่มมากแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือสีเบอร์หนึ่งของเขาตำนานความขาวอยู่แล้วเนาะ อ่ะอันนี้เบอร์หนึ่งนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าตลับเขาค่อนข้างใหญ่ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมาในปริมาณสิบห้ากรัมนะทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นเบอร์สองนะทุกคน ก็จะเหลืองขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอันนี้นะคะจะเป็นเบอร์สามเห็นไหมว่าสีเขาก็จะดูเข้มขึ้นนะคะแล้วก็ออกโทนเหลืองมากขึ้นอันนี้คือเบอร์สี่นะคะ แต่เวลาที่เราทาจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้ทาหนาๆไงปกติเวลาทาเนี่ยเราจะต้องเกลี่ยนะคะให้มันเนียนกับหน้าเนาะแล้วเบอร์สุดท้ายนะคะจะเป็นเบอร์ห้าก็คือเบอร์เข้มสุดของเขานะคะอยากรู้เหมือนกันว่าเข้มสุดของเขาเนี่ยจะเข้มแค่ไหนนะคะอ่ะดูกันนะจ๊ะ ว้าว เฮ้ยเข้มจริงทุกคนอ่ะ เดี๋ยวขอทาอู้สีค่อนข้างเข้มเลยนะทุกคนก็จะได้เฉดสีนะคะห้าเฉดสีนะก็จะมีตั้งแต่ขาวแบบอมชมพูนิดนึงแล้วก็ขาวเหลืองนะคะแล้วก็ค่อยๆแทนขึ้นซึ่งเดี๋ยวแอมจะเช็ดหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเราจะมาลงแป้งกันว่าแป้งเนี่ยใช้แล้วสีมันจะออกมายังไงมันจะเป๊ะหรือปังหรือเละยังไงนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะจ๊ะมาค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะเดี๋ยวจะขอทาคอนซีลเลอร์ตบใต้ตานิดนึงเนาะ เพราะว่าตาค่อนข้างคล้ำนะแต่เอาจริงว่าเนี่ยเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบใช้รองพื้นเนี่ยจริงๆเราก็สามารถลงรองพื้นไปก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ตบด้วยแป้งทับจะใช้แปรงนะคะหรือว่าจะใช้พับก็ได้เช่นกันแล้วก็แอมนะคะจะเลือกใช้เป็นแป้งเบอร์สี่ก็แล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าเออเบอร์ห้ามันน่าจะเข้มไปอันนี้นะคะก็จะเป็นแป้งเบอร์สี่ของเขานะคะสังเกตได้เลยว่าสีค่อนข้างเข้มพอสมควรนะคะแต่แอมชอบพับมากเลยก็จะ tap น้องเขาไปนะคะ แอมค่อยๆ tap เบาๆนะคือบางทีถ้าเกิดว่าเรา tap แป้งมาเยอะเกินไปอ่ะมันจะทำให้หน้าเราดูหนานะเพราะฉะนั้นค่อยๆ tap นะคะเนียนมากเลยนะแป้งแล้วก็นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะรอดหรือเละนะเคลมแรงมากแม่ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยแอมยังไม่เคยลองแป้งของ COSLUXE เลยนะปกติก็จะใช้แต่ที่เขียนคิ้วของเขานะคะ แล้วก็กาวติดขนตาคือดีมากคนจะชอบถามทุกไลฟ์เลยว่าพี่ใช้กาวติดขนตาของอะไรจะบอกว่า COSLUXE คือดีใช้หลายอันแล้วนะคะในกระเป๋าแบบเครื่องสำอางจะมีทุกอันเลยมันเป็นกาวติดขนตาที่เหนียวดีอะแล้วก็ไม่หลุดไม่อะไรเลยและช่างแต่งหน้าก็ใช้แต่อันนี้กันนะคือมันดีมากนะคะอ่ะ <laughs> ไปยังไงอยู่ดีไปรีวิวกาวติดขนตาเฉยเลยนะคะแอมจะทาคอนิดนึงเนาะค่อยๆ tap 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 ไป อืม อันนี้ก็คือด้านที่ทาแล้วนะคะกับด้านที่ยังไม่ได้ทาทุกคนให้ดู ก็จะมีความ matte นะคะแล้วก็เรียบเนียนดีนะคะอ่ะมาทาอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะซึ่งใครเนี่ยที่มีปัญหานะเช่นแต่งหน้าไม่ค่อยติดหรือว่าแต่งหน้าแล้วแบบชอบมันชอบเยินระหว่างวันอะแอมอยากให้เพื่อนๆอะสนใจการลงสกินแคร์ด้วยนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดผิวเราดีอะค่ะเราก็จะแต่งหน้าติดง่ายมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือการเลือกผลิตภัณฑ์พวกแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สำคัญถ้าเกิดเราเป็นคนผิวมันแต่ไปเลือกแป้งที่ไม่ได้แบบเป็น oil control หรือว่าไม่ได้คุมมันอย่างเงี้ยยังไงมันก็หลุดอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวแห้งอย่างเงี้ยก็อาจจะลงเป็นพวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่าเซรั่มก่อนที่เราจะลงผิวนะก็จะช่วยให้แป้งหรือว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันอยู่ติดทนนานมากขึ้นเนาะ ได้ผิวแบบนี้แล้วนะคะ หน้าเนียนดีนะอันนี้คือไม่ได้ลงรองพื้นนะคะลงแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตาเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า ทุกคนไปแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแต่จะบอกว่าตกใจผิวตัวเองมากเพราะว่าอะไรปะเพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบลงรองพื้นแล้วค่อยลงแป้งแต่วันนี้ก็คือไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้อะไรเลยแต่ดูผิว ผิวเหมือนแบบลงรองพื้นไปแล้วเรียบร้อยอะแล้วคือแป้งมันเนียนมากแล้วผิวสวยมากแล้วก็พอดีกับผิวเลยนะคะซึ่งแป้งที่แอมใช้นะคะแอมใช้เป็นเบอร์สี่นะคะรุ่นนี้ตลับสีม่วงรุ่นใหญ่ของเขาเนี่ยขนาดสิบห้ากรัมจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะแล้วก็เขามีเป็นขนาดเล็กด้วยนะคะสำหรับการพกพาหรือแบบใครติดกระเป๋าอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นขนาดห้ากรัมเขาขายแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะก็ให้ดูนะว่าสองขนาดแตกต่างกันยังไงนะคะเขาจะมีขายนะคะในเพจของเขาเลยเดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้ COSLUXE เนาะก็เป็นแบรนด์ดังนะคะแล้วก็คิ้ววันนี้เนี่ยเราก็ใช้ COSLUXE แอมใช้นะคะเป็นสีคาราเมลนะคะซึ่งเป็นสีขายดีของเขานะจะบอกว่าของเขาว่าดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะเนาะเพราะว่าก็หลายคนก็คือรีวิวกันเยอะแล้วซึ่งดีจริงนะคะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวแอมจะขอตัวไปข้างนอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผิวเนี่ยจะรอดหรือว่าจะเละนะจ๊ะไปจ้ะทุกคนตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะซึ่งกำลังจะไปหาอะไรกินนะหิวมากไปค่ะ ไข่ดอง น่ากินมากทุกคนดูสิ ช้อปปิ้งกันดีกว่านะคะ น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยเสื้อผ้าคือแบบดีงาม อุ้ยอันนี้น่ารักบาร์บี้ อุ้ยน่ารักอ่ะ แบวมาก โอเคค่ะที่เราทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงที่บ้านกันแล้วเป็นเวลานะคะประมาณสองทุ่มสี่สิบสี่นาทีใกล้สามทุ่มแล้วนะซึ่งเราได้แต่งหน้าตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะผ่านไปประมาณเกือบเก้าชั่วโมงอันนี้คือสภาพหน้าใกล้ๆจะสังเกตได้เลยว่าเขาก็มีความฉ่ำนะบริเวณจมูกแล้วก็หน้าผากนะเพราะว่าไม่ได้ซับเลยทั้งวันแล้วก็วันนี้ออกไปกินข้าวทำนู่นทำนี่นะคะแล้วก็นั่งวินมอไซค์ด้วยนะเพราะว่าช่วงกลับบ้านมันรถติดอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวขอซับหน้ามาเลยแล้วกันนะคะว่าซับเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงชอบตรงที่ว่าเขาไม่ทารองพื้นแต่หน้าเขาก็ยังดูสวยเหมือนคนทารองพื้นนะคะแล้วก็ไม่หนาไม่หนักด้วยนะคือสบายผิวนะคะอันนี้มันเป็นไฮไลท์นะทุกคน <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้านะคะที่ซับแล้วเรียบร้อยหน้าไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็สีแป้งไม่ drop เลยทั้งวันซึ่งความมันเนี่ยจะออกมานี่เท่านี้เลยนะคะเนาะสำหรับแป้งของ COSLUXE รุ่นนี้นะคะแอมขอให้คะแนน แปดจุดห้า คะแนนก็แล้วกันนะเพราะว่าตอนที่ลงเสร็จนะคะแล้วก็อยู่ไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงคือผิวสวยมากรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครอะค่ะที่ผิวแห้งอะอันนี้ใช้แล้วไม่ต้องซับหน้าทั้งวันเลยแต่ด้วยความที่แอมเป็นคนที่มันบริเวณช่วง T-zone อยู่แล้วค่ะแล้ววันนี้ไม่ได้ซับหน้าเลยเนาะก็อาจจะมีความมันออกมาบ้างถ้าเกิดใครนะคะที่อยากไปลองน้องคนนี้นะคะสำหรับ COSLUXE ตลับนี้นะคะสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะเดี๋ยวแอมจะแปะเพจ COSLUXE ไว้ให้สำหรับวันนี้นะคะก็มาแกะรีวิวเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะแล้วก็ถ้าครั้งหน้าเนี่ยมีอะไรมาแกะรีวิวกันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย